สวัสดีครับ ผมแก้วกรงดีๆนะครับ วันนี้จะพามาดูกรงนะครับ นกแก้วมาคอนะครับ กว้าง สอง เมตร ลึก สอง เมตร สูง สอง เมตรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวกรง เอ่อมาคอนะครับ เป็นกรงขนาดกลางนะครับ สองคูณสอง เมตรนะครับ สูง สอง เมตร กว้าง สอง เมตร ลึก สอง เมตรนะครับ ใช้ตาข่ายเป็นตาข่ายอาร์คนะครับ ขนาด สาม มิลนะครับ ช่อง เซนครึ่งคูณ ห้า เซนนะครับ แล้วก็ให้มาดูช่องที่ใส่อาหารนะครับ นี่ครับ ใช้ใส่ขันสแตนเลสลงไปนะครับ นกขันมาให้ดูนะครับ รังของกรง มาคอเป็นกรงเพาะนะครับ อันนี้เลือกใช้เป็นรังไม้หนานะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ สังเกตว่าด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาจะติดแผ่น สมาร์ทบอร์ดไว้นะครับ แต่ว่าสมาร์ทบอร์ดถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ จะมีความห่างนะครับ คือนกเขาจะแทะไม่ถึง ครับ จะติดทั้งหมดสามด้าน ไม่ให้ลมโกก นะครับ เขาสามารถหลบได้ครับ แต่ว่าจะมีช่องให้อากาศถ่ายเท นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เป็นกรงยกพื้นนะครับ นี่นะครับ ยกพื้นเวลาเศษอาหารร่วงไปก็เราก็สามารถ ให้มันย่อยนะครับโดยการเอา อี เอ็ม นะครับ หรือว่า เอาแกลบดำนะครับ มาดับมาดับกลิ่นได้นะครับ พาไปดูด้านข้างครับ จะมีช่องเปิดดูรังไข่อยู่ด้านนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ โอเค เป็นระบบน็อกดาวน์นะครับ ใช้น็อตนะครับ ร้อยครับ ทั้งหมดนะครับ สามารถย้ายขึ้นย้ายที่ได้ครับ ข้อดีของตะข่ายอาร์คนะครับ ให้ดูนะครับ ก็คือ จะได้เรื่องของความสวยงามนะครับ ครับ จะได้เรื่องของความสวยงาม แต่ว่าก็ยังมี ข้อเสียอยู่ตรงเรื่องของราคานะครับ ที่ตะข่ายอาร์คเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าตะข่ายสานนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สวยนะครับ นี่ครับ ถ้านกขนาดใหญ่ผมแนะนำลวดเบอร์นี้ครับ สามมิลขึ้นไปนี่ครับ จะค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ครับ นี่ครับประตูเราก็จะใส่เป็นบูทนะครับ จะไม่ได้ใส่เป็นบานพับนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ นะ เปิดประตูเข้าไปครับ อืม นี่ครับ ช่องให้อาหารครับ เป็นบาน เป็นแผ่นเหล็กพับนะครับ แผ่นเหล็กซิงค์นะครับ เพื่อความสวยงามครับ นี่ครับภายในนะครับ ผมก็ยืนสบายเลยครับ ยังเหลือครับ ความสูงผมสูงร้อยเจ็ดสิบตรงนี้ก็พอดีครับ นกบิน ดูรอบๆ